นะครับ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามารับประทานร้านอาหารไทยนะครับ พอดีเดินไปเดินมานะฮะ แล้วก็เจอร้านอาหารไทยอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ชื่อร้านผัดไทยนะครับ ก็เมนูที่ผมสั่งไปก็จะมีผัดไทยนะครับ ตามชื่อร้านเขา แล้วก็เป็นเหมือนไส้กรอกอีสานนะครับ แล้วก็มีแคบหมูนะครับลงไป เดี๋ยวไปดูหน้าตาอาหารนะครับ ของร้านอาหารที่ชื่อคำว่าผัดไทยนะครับ ใน Wroclaw Poland นั่นเองนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศในร้านนะฮะ ก็จะมีบาร์นะครับ มีรูปตกแต่งอะไรเหมือนบ้านเราเลยนะคะ แล้วก็น่าจะมีเชฟเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็มีสตาฟคนไทยที่อยู่ในครัวเนาะ รู้สึกได้ยินเสียงคนไทยพูดอยู่นะฮะ แล้วก็จะมีพนักงานเสิร์ฟนะ น่าจะเป็นคนโปแลนด์นะครับ แล้วก็ในครัวน่าจะเป็นคนไทยนะ แล้วก็ได้ยินเสียงน่าจะเป็นเจ้าของร้านนะครับ อยู่ด้านนอกนะครับ ชื่อร้านนี้เลยนะครับ ผัดไทยนะครับ น่าจะเป็นผัดไทยนะ ตรงแบบนี้นะฮะ ในบรรยากาศในร้านเขาก็ประมาณขนาดนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งที่อยู่นะครับ แล้วก็ลิงก์ร้านอาหารนะฮะ อยู่ด้านใต้นะครับ แล้วก็พอดีว่าเมื่อคืนนี้เดินไปอยู่ร้านหนึ่งนะ แล้วไปเจอเป็นร้านอาหารไทยนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ร้านอาหารไทยเนาะ มันส่องๆเข้าไปดูน่าจะเป็นแขกนะ ทำร้านทำอาหารนะครับ ผมก็เลยไม่รับประทานนะ วันนี้ผมก็เลยมารับประทานร้านอาหารร้านนี้นะครับ นะครับ อันนี้เมนูแรกนะครับที่ออกมา ใช่เลยนะครับ นี่คือไส้กรอกอีสานนะครับ แล้วก็จะมีแคบหมูเนาะ โอ้ แล้วมีแหนมนะครับ อันนี้น่าจะอร่อยนะครับ แล้วก็รสชาติน่าจะเหมือนกับบ้านเราเด๊ะๆเนาะ นี่นะครับ ตกแต่งน่ารักนะครับ นะครับ นี่เมนูได้มาแล้วนะครับ คือตัวนี้นะครับ นี่เหมือนบ้านเราเลยนะครับ ก็จะเป็นนี่ไส้กรอกอีสานนะครับ แล้วก็มีแคบหมู แล้วก็มีแหนมนะครับ ผมชิมแหนมไปแล้วนะครับ แหนมอร่อยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไส้กรอกนะ ลองชิมดูนะครับว่าอร่อยไหม ไส้กรอกอร่อยนะครับ มีเครื่องเคียงนะ แตงกวา แล้วก็ขิงดองนะครับ เป็นออเดิร์ฟหรือเป็นสตาร์เตอร์ที่แบบกับแกล้มอร่อยนะครับ ถ้าเป็นคนไทยมานะครับ ผมคิดว่าน่าชอบนะครับ รสชาติแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยกินแล้วนะครับ ก็คือชอบนะครับ เพราะว่า มันเหมือนรสชาติที่กินกับบ้านเราเลยนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นเมนูที่ 2 นะครับ สำหรับผมที่สั่งมานะครับ ตัวนี้ก็คือผัดไทยนะครับ เป็นผัดไทยกุ้งสดนะครับ แล้วก็ใส่เต้าหู้ด้วยนะครับ ก็สีสันนะครับ น่ารับประทานมากนะครับ เขาเสิร์ฟมะนาว 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็ถั่วงอกให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถั่วลิสงนะครับ ป่นแบบนี้นะฮะ ส่วนในโต๊ะของเขานะครับ ก็จะมีเครื่องปรุงนะครับ ก็มีร้านนี้รู้สึกจะเหมือนขายเย็นตาโฟ เหมือนประมาณก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ ก็ที่ชิมดูนะครับ ก็ถือว่าอร่อยนะครับ ถูกใจนะครับสำหรับคนไทยนะครับ ก็ถ้ามาเที่ยวแถวโปแลนด์นะครับ หรือเมืองอะไรเนี่ย Wroclaw อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ก็แวะมาได้นะครับ ร้านนี้นะฮะ อร่อยนะฮะ พอดีผมกิน 2 อย่างนะฮะ เดี๋ยวก็ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ กินสไตล์ไทยก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ สตาร์เตอร์นะครับ แล้วก็เมนคอร์สก็จะเป็นตัวของตัวนี้นะฮะ ตัวผัดไทยนะครับ เราก็เริ่มกินกันเลยนะครับ ผมก็จะบีบน้ำมะนาวนะครับ ใส่นะครับ นิดนึง หลังจากนั้นนะครับ พอดีว่าเป็นคนชอบกินเผ็ดนะครับ ผมก็จะกินตัวนี้นะฮะ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เราอาจจะปรุงน้ำปลานิดหน่อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ
Yeah, I'm thinking how much
นี่นะครับ สำหรับผัดไทยนะฮะ อร่อยดีนะครับ ผมปรุงน้ำมะนาวเพิ่มนะครับ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูลงไปเพิ่มอีกนะ ไม่ใช่พริกขี้หนู พริกป่นนะ อร่อยดีนะครับ แล้วก็รสชาติเหมือนบ้านเราเลยนะครับ ก็อยู่ต่างประเทศก็พอหายคิดถึงนะครับ สำหรับรสชาติอาหารไทยนะครับ เป็นแบบนี้เลย ข้าวเหนียว อร่อย
เอานะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ บรรยากาศดีนะครับ อาหารก็อร่อย ขอแนะนำนะครับ ถ้าใครมา ก็ร้านนี้เลยนะครับ